หมกยังเนาะ พี่น้อง หมก ข้างถ่านไฟเลยจ้ะพี่น้อง หมกใหญ่ๆเลยมื้อนี้ หอมหอมเลยกำลังฟดอุวะ หมกคนฝีมือดีก็สิแบบอุยุอะยะในเด้อจ้ะพี่น้อง เอ้ยนะ พลิกข้างพลิกหน้าพลิกหลังจักหน่อยอ่ะ มามามา ข้าวเหนียวนำกันเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวจ้ำโลดบัดนี้ หมกฮวกพี่น้องหมกฮวก